คนอออไมมยวลเขา้ามฉันว่ามันเเปลีี่ยยนนอัดวจะเปลี่ยนเปลี่ยนนนเเปป็ค็คํางไรกที่เป็นฉททันตอบว่าฉันจะทำอ,อย่าวงไรกับกัน Men jeg gad ikke. Han forstod det godt. Ah. Han forstod det godt, fordi jeg havde arbejdet. Og jeg havde arbejdet. Godt om den tog Fordi jeg havde arbejdet hele den. Og kunne arbejde, men det en for, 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 for der til den her. ต้องเป็นตัว e ด้วยนะ Hans m i u l e ชไหม Orse อันนี้สลับกันนะตัว g ก่อนแล้วก็ตัวตัว d โอเคเฟสติกแฮนดนอินอีครึ่งหนึ่งอแล้วอันนี้เข้าใจเนาะหลักการอาแล้วคัสทซิเซลยายคูนฮือดเอ่ออยากคูน่ฮือธรรมดา Jeg kunne høre, at han tænder for fjernsyn. Fjernsynet.